ครับผมร้าน MT SHOP นะครับCBR 500ครับผมวันนี้เป็นชุด Slip On นะครับผม Slip On เป็นงานไทเทเนียมนะครับผม 2.5 นิ้วงานดัดนะครับ องศาสวยๆเลย นี่นะครับผม ให้ลูกค้าตัดแคทจากที่มาแล้วนะครับ เดินทอดหลังใหม่ ปลายเป็น 18 นิ้ว pure carbon นะครับผม งานเพียวแท้นะครับ ทั้งใบเลย งานท็อปนะครับ ใบใหญ่ องศาก็ประมาณนี้เลยนะครับเสาตีตามสั่งลูกค้านะครับ ดูรอยเชื่อมมาหน่อย นี่นะครับผม จุกเสียงมีแถมให้นะครับ ตอนนี้ถอดออกอยู่นะฮะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับ ขอบคุณมากครับ